แหมเห็นบอกว่ามีกะเพราเค้กก็เลยพามาหาเชฟซะเลยในห้องครัวของเราอะ
จะไม่จะให้คุณปานเทพกับน้องเหมียวทำกะเพราเค้ก่เหรอไม่ได้หรอกวันนี้เพราะ
ใช โอ้ อ้าว ทำไมอะ
วันนี้เขาจะไปเดทกันเออ
เอาตายแล้วทำไมไม่บอกกันเลยอะ
ทั้งคุณปานเทพและคุณเหมียวเนี่ยเขาจะไปแคมป์เนี่ยฮะแต่ปรากฏว่าไปสถานที่ไหนก็มีแต่คน
โอ้โห โอ้
กะว่าเดี๋ยววัน
รู้จักนี่นะฮะโอ้
เซเลบก็อย่าง
หยุดเนี้ย
โหเซ
ไปตั้งเต็นท์
เงี้ย
เลบก็แบบนี้นะครับ
ดูดาว
ถ้าเกิดฉันใส่สีแดงเหมาะกับฉันไหม
แล้วขณะเดียวกันเนี่ยทอยนะฮะก็แอบตามทั้งคู่ไปจน
ไม่ต้องกลัวลูกไปมาแล้ว
อะไรของแกวะ
ได้เจอ
ผมว่าเรารีบไปดีไหมครับดูป้าเขาดิครับเดินเร็วเชียว
เหมือนโชคจะเข้าข้างทอยครับเมื่อปานเทพ
เออ
เอ่อคุณปาน
มีงานด่วน
อ้
เทพไปก่อนเลยค่ะ
ต้องรีบกลับมาอ๋อทำไงอะ
าว ยังไงล่ะ
ว่าจะตรวจงานด่วนพรุ่งนี้เช้าอะครับคงต้องรีบกลับ
ปานเทพก็เลยบอกทอยอย่างนี้ทอยมาแล้วใช่ไหม
อ่า
อยู่ช่วยเป็นเพื่อนเหมียวก่อนละกันนะฮะ
มีแกอยู่ข้างๆมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ
ทอยกับเหมียวก็ไปที่แคมป์สองต่อสองฮะ
โอ้โ
พาเมียไปไหนกัน
คุณผู้ชมน้องเนย
หยังไงล่ะ
มาเหรอครับ
ไปซื้ออุปกรณ์เดินป่ากะว่าเดี๋ยววัน
ปานเทพก็ไม่อยู่ และเรื่องราว
ทำไมมัน
หยุดเนี้ย
มันจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องติดตาม
สลับกันอย่างนี้
ถ้าเกิดฉันใส่สีแดงเหมาะกับฉันไหม
นะครับใน Let's Eat รักล้นพุงคืนนี้สอง
ไม่ต้องกลัวลูกไปมาแล้ว
อะไรของแกวะ
ทุ่มนะทาง True Asian Series ครับ
ผมว่าเรารีบไปดีไหมครับ ดูป้าเขาดิครับเดินเร็วเชียว
ช่องหนึ่งสองศูนย์ กับสองสามเก้านะฮะเวลาสองทุ่มและทางแอปพลิเคชัน
คุณปานเทพไปก่อนเลยค่ะ
TrueID ฮะบนแพ็กเกจ TrueID Plus
ว่าจะตรวจงานด่วนพรุ่งนี้ เช้าอะครับคงต้องรีบกลับไปเคลียร์งานที่มันค้างอยู่ก่อน
เวลาสามทุ่มครึ่งนะฮะ
มีแกอยู่ข้างๆมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
อยากรู้เหมือนกันนะในเมื่อปานเทพไม่อยู่แล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
เออ อ่ะ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ